หนึ่งร้อยเมตรชายระดับชั้นป ห้า เอากรวยอ้อมกรวยอ้อมกรวยแล้วกลับมาส่งต่อให้เพื่อนสับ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 แขน
คุณครูอีฟนะคะมาเจอ คุณครูที่กองอำนวยการด่วนค่ะ
ออกแล้วนำมาโดยสี
เตะขา
มาที่กองอำนวยการด่วน
ฟ้าสีฟ้าส่งให้ไหม สีฟ้าส่งให้ไหมสีฟ้าออกมาสีฟ้าออกมาสีฟ้าออกมาแล้วนำมาดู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 นำมาดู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 นำมาดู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 สีอะไรสีอะไรครับตอนนี้ยังเป็นสีฟ้าและสีส้ม
มาที่สามมาที่สาม
ฟ้าสีส้มฟ้าสีส้มฟ้าสีส้มส่งให้ต่อไม้ที่สามนำมาแล้วครับนำมาโดยสีฟ้านำมาโดยสีฟ้าตามด้วยสีส้มตามด้วยสีชมพูนำมาดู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 นำมาดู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 นำมาดูดูดูก้าวขายาวก้าวขายาวก้าวขายาวส่งต่อให้ไม้สุดท้าย
สีแดงยังทันนะสีแดงสีแดงยังทันนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังทันยังทันยัง
สุดท้ายไม้สุดท้ายสีอะไรฟ้านำโด่งตามมาด้วยสีส้มและชมพูจะแซงไหมชมพูจะแซงไหมอ้อมกรวยอ้อมกรวยฟ้าส้มชมพูฟ้าส้มชมพูสีอะไรเรือทอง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 สีฟ้าฟ้าฟ้าชมพูส้มฟ้าชมพูส้มฟ้า
ยังนำมาโดยสีฟ้ายังนำมาโดยสีฟ้านำมาดูดูดูนำมาดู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 สีฟ้าสีชมพู
วิ่งไปอ้อมกรวยแล้ววิ่งกลับมาวิ่งไปอ้อมกรวยแล้ววิ่งกลับมา
สีฟ้านำดูดูดูสีฟ้านำดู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 กำลังส่งให้ไม้ที่สองกำลังส่งให้ไม้สองไม้ที่สองออกแล้วไม้ที่สองออกแล้วนำมาโดยสีฟ้าเช่นเดิมนำมาโดยสีฟ้าเช่นเดิมก้าวเท้ายับก้าวเท้ายาวนำมาโดยสีฟ้าออกกรวยแล้วกลับมา
สับโบสับโบไม่ใช่สับ
สับแขนสับแขน
ไม่ใช่วิ่งสับไปสับไปสับแขนแขวงขาสับแขนแขวงขวาเตะขาไม้ต่อไปไม้ต่อไปไม้ต่อไปที่เร็ว
ห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรรออยู่ห้าสิบเมตรยี่สิบห้าเมตรรออยู่กำลังจะส่งให้ไม้สุดท้ายไม้ที่สี่ไม้ที่สี่รับไปแล้วด้วยโซดา วิ่ง
ไม้สุดท้าย
วิ่งนำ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 เท้ายาววิ่งนำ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 
แลนเข้าไปแลนเข้าไปออกไม่ใช่
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปมันเป็นแลนมันเป็นแลนแลนแลนหันหันแลนหันหันเข้าไปแล้ว
ไปแล้วสีที่สองคือสี
ก่อนผมก็ไปฝึกร้องเพลงที่เกาหลี ไม่ผมไปกินเนื้อย่างเกาหลีมา
นะครับตัวนักกีฬาให้พร้อม
นักกีฬา
ชายยี่สิบคนหญิงยี่สิบคน
ชายสิบหญิงสิบนะคะ
ชายสิบหญิงสิบนะครับรวมเป็นยี่สิบหญิงออกมาเลย
ผู้หญิงมาด้วย
ผู้หญิงมาเลยหญิงรวมกับผู้ชายให้ครบยี่สิบคนครับ
ทีมโดยคุณโตคุณโตทัพพลังศรีนะครับวางตำแหน่งเลยแล้วแต่เทคนิคนะครับจะยืนสลับกัน
นักกีฬาสีชมพูผู้หญิงนะคะสิบคนมาเลยค่ะเราจะแข่งพร้อมกับนักเรียนชายเลยค่ะ
หรือจะเล่น
มาเลยค่ะนักเรียนนักกีฬาสีชมพูค่ะ
สีแดงอย่าไปยอมสีแดงอย่าไปยอมสีแดงดึงมาสีแดงไปให้สุดสีแดงไปให้สุดสีแดงอย่าไปยอมโอ้ยสีแดงอย่าไปยอมไปอีกดึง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 ไม่จะทิ้งดึงไม่จะทิ้งสีแดงไม่ยอมสีฟ้าไม่ยอมแดงไม่ยอมฟ้าไม่ยอมฟ้าอยู่ไปแดงแดงว่าไงแดงว่าไงสีแดงนะสี
ยังไม่ลอยสีฟ้าไม่ยอมสีฟ้าบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยแดงยอมไหมแดงไม่ยอมแดงไม่ยอมแดงไม่ยอมก็เดิน
สีแดงว่าไง สีแดงยังอยู่สีแดงยังอยู่ฟ้าว่าไงฟ้าว่าไงแดงเอาให้หมดแดงเอาให้หมดแดงเอาให้สุดแดงเอาให้สุดเลยเร็วเร็วเร็วครับเร็วเร็วครับเร็วเรียบไม่เรียบเรียบไม่เรียบเรียบไม่เรียบเรียบเลย
แล้วนะคะ
เดินไปต่อหน้าเริ่มเหลืองแดงเริ่มแดงเดินไปฟ้าเดินไปฟ้าอย่าไปยอมฟ้าอย่าไปยอมฟ้าเอาฟ้าเอาฟ้าเอาเรียบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไงยังไงเรียบร้อย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เอวมาเอวมา
มาแล้วเรามาดูการดีดไหนะครับของแต่ละสีนะครับ คุณนนท์ดีดไหใช่ไหมครับคุณนนท์
คุณนนท์ดีดอย่างอื่นเก่งมากกว่าครับผม
อ๋อดีดอะไรครับผม
อย่าให้พูด ตอนนี้คณะกรรมการนะครับกำลังลงคะแนน มาครับ เรา ส้มอย่าไปยอมชมพูอย่าไปยอม
สายเข้ามาสายให้หมดสายให้หมดรอบสุดท้ายแล้ว
เครื่องดื่มนะคะและยังสนับสนุนในเรื่อง leader ชุด leader ชุดดรัมเมเยอร์ของลูกสาวลูกชายบอกได้เลยว่ายอดเยี่ยมเย่ดังๆเลย
นะคะลูกแต่ละสี
ขยับอีกรอบขยับอีก
แต่ละสีเอาธงมาด้วยนะคะแต่ละสี สีฟ้ามาสิคะสีฟ้าธงอยู่ไหนคะสีฟ้า
มาอยู่หน้ามาอยู่หน้าอีคิวอยู่หน้าอีคิวอยู่หน้า
ลำดับต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันผู้ชายนะครับฟุตบอลชายระดับชั้นป .ห้า เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ มองกล้องยิ้ม
พันมาแม่ดอกยิ้มด้วยนะ
หนึ่งสองสามสี่
เย้เราทำสำเร็จแล้วค่ะ รายการต่อไปเลยนะคะคุณโอน
บอกได้เลยว่าโอ้โหนักฟุตบอลของเรานะ
ระดับชั้นป .ห้า ส่ ดยอดอ่านับหนึ่งสองสามชัยโย
ใช่ใช่ใช่โยโย
โยโยโย
พร้อมแล้วครับพร้อมเดี๋ยวเราเดี๋ยวพร้อมนะคะด้านข้างพร้อมอ่ะเดี๋ยวเรามาเย่พร้อมกันหนึ่งสองสามเย่
เย้ ภาคภูมิใจมากครับ ในถ้วยฟุตบอล ระดับชั้นป ห้า ขอเรียนเชิญคุณครูสมรวงพานครับหัวหน้าวิชาการประถมนะครับ
บอกได้เลยว่าแต่ละสีนี่นักกีฬาโอ้โหแข่งขันกันอย่างมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอย่างแท้จริงนะคะปีนี้นะคะเราบางคนเป็นปีสุดท้ายของเขาแล้วทำเต็มที่และทำสุดความสามารถขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาของเราหน่อยเลย
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับ เฮ้
โอ้โห บอกได้เลยว่าเขามาเพื่อคว้าชัยชนะจริงๆสีส้มปีนี้นะคะ
มาเพื่อการนี้จริงๆครับสีส้ม
เขาบอกว่าใครไม่สู้เราสู้นะคะเขาบอกนักกีฬานะคะต้อง
อ่า ต้องมาลุ้นกันครับว่าสีส้มนะครับปีนี้จะกวาดถ้วยรวมกีฬาได้ไหมนะครับนะถ้าที่ดูมา
ยังไม่แน่ใจนะคะตอนนี้ยังไม่แน่ใจ
ครับอ่ามีลุ้นนะครับสีอื่นก็มีลุ้น รักษาเวลาด้วยนะครับอ่าโอเคถ่ายรูปหนึ่งสองสามยิ้มขอบคุณมากครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันครับมอบเหรียญรางวัลและถ้วยรางวัลให้กับนักกีฬา เรียกว่าน่าประทับใจมากนะครับสำหรับการแข่งขันแชร์บอลชายระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ บอกเลยว่าเป็นการแข่งขันที่ กินกันไม่ลงครับแล้วมามอบเหรียญและถ้วยในวันนี้ ชูถ้วยกันมาและหนึ่งสองสามเฮ้ ยิ้มหนึ่งสองสาม
พิธีกรต้องมาอยู่ตรงนี้
มาเห็นความจริงกำกับได้ถูกเลยฮะ
รับถ้วยไปแล้วชูขึ้นมาและกล่าวคำว่าเย้ เราทำได้แล้วนะครับนะการแข่งขันแชร์บอลชายระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
กับสีลูกกับสี
โอกาสนี้นะคะเรียนเชิญนะคะคุณครูสมร
ตอนนี้รับเหรียญรางวัลนะครับตอนนี้รับเหรียญรางวัล แข่งการแข่งขัน แชร์บอลหญิงนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ บอกเลยว่าทุกสีนะครับเต็มที่นะครับในการแข่งขันนะครับทุกประเภทเลยนะครับ ชูถ้วยขึ้นมาแล้วใช่เฮ้ ยูเทิร์นยูเทิร์นนะยูเทิร์น
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยค่ะ วิ่งกลับไปที่สีตัวเองเลยนะคะ
รายการต่อไปครับ
นักกีฬานะคะบอกได้เลยว่าแต่ละคนนี้โอ้โหแข่งขัน ด้วยน้ำใจนักกีฬานะคะอย่างแท้จริงเลยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ มองกล้องนะคะมองกล้อง แล้วเดี๋ยวเรามาเย่พร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามเย่ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ วิ่งไปที่เต็นท์ของ
อันดับต่อไปครับเป็นผลการแข่งขัน
ขอเรียนเชิญค่ะ
โอ้โหสีชมพูสีฟ้าสีแดงสีส้มนะคะวันนี้มาคว้าถ้วยรางวัลไปหลายถ้วยเลยทีเดียวเมื่อได้ถ้วยรางวัลแล้วนะคะตั้งไว้ที่ด้านหน้าเต็นท์ของตัวเองนะคะ โชว์ความสามารถของแต่ละสีเลยบอกได้เลยว่าแต่ละสียอดเยี่ยมที่สุด
ขอบคุณค่ะด้วยนะคะลูก เย่ดังๆเลยนะคะลูก
หนึ่งสองสามเย้ เราทำได้แล้วนะครับ เหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดนะครับทั้งเดือนในการแข่งขันแช่
เรามาลุ้นถ้วยรางวัลกันต่อไปเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวเขาทำได้หลายรายการเลยนะคะสีอื่นไม่ต้องน้อยใจนะคะเราทำต่อไปค่ะเราจะไม่ยอมแพ้เราจะสู้ต่อไปค่ะ
เราจะเย้ยฟ้าท้า
ท้าดิน
ท้าแดดด้วยนะคะวันนี้ ต่อไปนะคะ
กันนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งสีฟ้านะคะ และถ้วยรางวัลชนะเลิศดรัมเมเยอร์กีฬาสีสัมพันธ์ ช้างชัยโยเกม ได้แก่สี
สี
สี สี แดงค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสีแดง
มายอสีแดงวิ่งมาเลยค่ะพร้อมกับธงสีนะคะมาแล้วโอ้โห บอกได้ว่าโอ้โหภูมิใจมากเชียร์ใหญ่เลยสีส้มบอกว่าไม่เป็นไร
ชูธงสูงสูงชูธงสูงสูงนะครับ
มองไม่เห็นเลยกูบังเลย
เก่งทุกสีมีความสามารถทุกสีนะครับ
เก่งทุกสีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะโอกาสนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะเป็นเกียรติมอบถ้วยรางวัลในวันนี้
เอา มองกล้องนะคะมองกล้องแล้วยิ้มหวานหนึ่งสองสามยิ้ม
ยิ้มเลยค่ะ
ต่อไปเย่หนึ่งสองสามเย่
นะคะทุกสีเลยนะคะวันนี้
มองกล้องแล้วยิ้มนะคะ หนึ่งสองสามยิ้มสบาย เย่ดังๆนะคะหนึ่งสองสามเย่ โอ เค กลับสีของตัวเองเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากพาเลทนะคะสีชมพูนะคะยอดเยี่ยมมากนะคะตั้งแต่
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะสีชมพู
มองกล้องยิ้มหวานเลยค่ะ
ถ่ายรูปครับ
เย้ หนึ่งสองสามเย้ โอเควิ่งกลับไปที่สีตัวเองได้ค่ะตอนนี้
อีกหนึ่งถ้วยนะครับเป็นผลการแข่งขันกีฬารวมนะครับทุกประเภทเลย ก็ปีนี้นะครับเป็นสีส้มและสีฟ้าของถ้วยร่วมกันนะครับ รับถ้วยไปแล้ว มองกล้องและเฮ้
เราทำได้แล้วค่ะ
การแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ช้างชโยเกมครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แข่งขันมาวันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกฝ่าย ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้การสนับสนุน และวันนี้ก็เป็นการ ปิดกิจกรรมกีฬาสีช้างชโยเกมครั้งที่ ยี่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณนักเรียนทุกคนผู้ปกครองทุกท่าน คณะกรรมการทุกคนทุกฝ่าย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีการศึกษาหน้า
เราจะทำการร่วมกันร้องเพลงนะครับสามัคคีชุมนุมให้นักกีฬาทั้ง
เรา มีความภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนมี จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกรูทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ใจ ประสงค์ดี รวมใจภักดี ต่อพระจอมสยาม รัก ดังมือเดียวยา
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จะเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวาง
นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง กลับหลังหัน ให้ผู้จัดการ กีฬาสีโรงเรียนโชคชัยเกมครั้งที่ ยี่สิบ ของชวนช่วงชัชวาลไทย